เดลิท โลลองกอสเซียลนี่
และผู้ตัดสินก็ให้ทดเวลาในครึ่งแรกในสามนาทีครับ
เอดานาซา เทอรี่องรี
และลูกนี้ยิงเลยครับลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดแล้ว เอาละครับเกมครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับน่าจะได้ลุ้นกันสนุกเหมือนเดิมครับ
เฮกเตอร์ เบลลิน
เป็นการป้องกันที่ดีเยี่ยมมากครับ
โลลองกอสเซียลนี่ เฮกเตอร์ เบลลิน
และก็เป็นอีกครั้งครับที่ผู้รักษาประตูเซฟได้สวยงามเลยครับ ผู้ตัดสินพยายามทำทุกอย่างเลยนะครับเพื่อให้เกมมันดำเนินไปต่อเนื่องแบบสนุกครับ
อาบูเมยัง
เขาพาบอลขยับขึ้นมาแล้วก็และเขาก็ยิงเลยครับลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
เดลิท
โอ้เขาเลี้ยงผ่านตัวประกบไปได้แล้วครับลูกนี้เชื่อมเกมกันได้ดี
เซรีองรี
แล้วลูกนี้เขาสกิดบอลไปโดนผู้เล่นกองหลังออกนะครับได้เป็นลูกเตะมุมแล้วครับ
เทอรี่องรี เทียรี่องรี
โอ้โหเป็นการเซฟที่สุดยอดของยอดนายทวารจริงๆครับ อย่างต่อบอลกันอยู่ใกล้ๆนะครับ
เทอรี่องรี
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ แล้วก็เป็นเอเดนาซาทำได้ครับ
องรี โลลองกอสเซลนี่
ต้องถือว่าจังหวะนี้เขาเข้าไปสกัดได้เหมาะเจาะจริงๆครับ มากะจังหวะเข้าสกัดได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ แม้ว่าจะต้องเสียเป็นลูกเตะมุมไปก็ตามครับดูแล้วก็ยังถือว่าคุ้มครับ
อัลบาเม่
โอ้โห เป็นประตูที่สวยงามเลยครับ และเขาสามารถทำประตูได้อีกแล้วครับ ซึ่งก็เป็นลูกที่สองของเขาในเกมนี้นะครับ เป็นฟอร์มการเล่นที่สุดยอดอย่างแท้จริงครับ ดูเหมือนว่าทั้งสองทีมจะพยายามเปิดเกมบุกเข้าใส่กัน แล้วก็หวังที่จะยิงประตูกันให้ได้มากที่สุดเลยครับ
เธียร์รี่ อองรี
และดูครับลูกนี้เขาพุ่งไปสุดเหยียดเลยครับ